สวัสดีครับวันนี้ผมพิริยะกับป้าป๊าจะพาเพื่อนๆมาหาปลวกให้ไก่ครับ นี่ไงจอมปลวกอันบักใหญ่เลย ลูกไก่ต้องอิ่มแน่นอนเลย เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าช่วยขุด ได้แล้วครับปลวกเต็มถังเลย แล้วเราจะไปให้กุ๊กไก่กัน แล้วเราก็มาถึงคอกไก่ แล้วเราก็จะเอาปลวกให้ไก่ คอยคอยดูนะเพื่อนๆ อร่อยไหมกุ๊กกุ๊กไก่ กินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ นี่ไงโตแล้ว พรุ่งนี้ไก่ตัวโตแล้วกินอาหารเม็ดได้ อันนี้ไก่ตัวเมีย อันนี้ไก่ตัวผู้ วันนี้ผมมีลีงานนะครับ วันนี้ตอนไปขุดปลวก เราได้นางพญาปลวกมาหนึ่งตัว หน้าที่หลักของนางพญาปลวก คือผลิตลูกอย่างเดียว ปลวกหนึ่งรังมีนางพญาปลวกแค่หนึ่งตัว ในท้องนางพญาปลวกมีทั้งไข่ สาร และสารอาหารที่สะสมไว้ กับพวกเราที่ต้องสะสมและอดออมเงิน ไว้ใช้ตอนที่จำเป็น เหมือนนางพญาปลวก ที่เก็บสารอาหารไว้ในท้อง เพื่อนๆเรามาออมเงินกัน สวัสดีครับ